เส้นนั่นไหมจ้า เบิ่งเส้น 2 บาทนะจ้า บาทหนึ่งก็ได้ โอ้ย กูสิเบิ่งทอง ขอเบิ่งตุ้มหูได้จ้า นี่คืองามแท้นี่ ตะกี้สวยไปเบิ่งนำแน่ อุ้ย กูสิเบิ่งทอง นี่
ได้ไปยาย
โอ้ย ได้แล้วเนาะพี่ เพิ่นเอามาให้เลือกงามคือหยังนี่ รุ่งโรจน์พรเจริญนะจ๊ะ พูดน่ะ เดี๋ยวไล่นี่จ้า ไล่นี่จ้าเด้อ อยู่ร้านรุ่งโรจน์พรเจริญ มีเลือกเยอะแยะเลยพี่น้อง
หนักท้อง
หนักท้อง โอ้ย
โอ้ย ดอกหางเอ้ย คว่างอยู่ปานใดก็อยากเต้นเนาะ
โอ้ กูลืมว่ากูปวดขา